สวัสดีครับผมยุ้ยลางบัวครับผม รายการจอร์จยุ้ยคุยเลอะเทอะนะครับ ก็เป็นช่องคุยเกี่ยวกับนักฟุตบอลเดินสายที่ยังมีลมหายใจอยู่นะครับ วันนี้ผมก็มาคนเดียว วันนี้คุณจอร์จไม่ว่าง แล้วก็ ก็ทำงานกันคนเดียวไปก่อน วันนี้เป็นน่าจะเป็น อี พี ที่สามของผมแล้วนะครับ วันนี้เอ่อวันนี้จะมานำเสนอนักฟุตบอลที่เป็น ด่านสุดท้ายเลยของเกมฟุตบอลก็คือผู้รักษาประตู goalkeeper นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสามคน คนแรกคือติมนะครับชัยยันเชื้อจิต และคนที่สองก็เป็น เจ้าเปเล่ นะครับ คนที่สามก็เป็นเจ้าจุ้ย สามคนก่อนนะครับ เพราะว่าเทปหนึ่งนี่เราพยายามจะลดเหลือสามคนแล้ว แต่ก่อนสี่คนมันนานไปเดี๋ยวกลัวคนดูแล้วจะเบื่อ ก็พยายามจะทำให้มัน พอดีพอดีนะฮะ จะได้ไม่เบื่อกัน วันนี้ก็วันนี้ก็พูดถึง goalkeeper สามคนล้วนๆเลยนะครับ ที่ยังโลดแล่นอยู่ เป็น goalkeeper ทั้งสามคนนี้อายุก็ไล่ลงเลยครับ จากอายุมากและจนไล่ไปหาน้อย คนแรกก่อนนะครับชัยยันเชื้อจิต คือชื่อติมนะครับ ชื่อติมตอนนี้ก็ น่าจะยัง มีชื่อเสียงอยู่ที่สายสี่เพราะตอนนี้แกเดินเล่นอยู่ที่สายสี่ปัจจุบันอายุ สี่สิบห้า ปีแล้วนะฮะ เป็นหนุ่มออฟฟิศหอการค้า แต่ว่าลาออกแล้ว ทำงานมา ยี่สิบ ปีก็เบื่อก็มาย้ายมาทำงานที่สุวรรณภูมิ ย้ายจากทำงานจากสุวรรณภูมิมา หก ปี สุดท้ายเบื่อชีวิตที่เป็นหนุ่มออฟฟิศก็อยากหาอะไรทำที่เป็นอิสระก็คือออกมาขับวิน ก็คือแกก็มีเสื้อวินของแกแล้วก็แกก็ มีเสื้อวินของแก แกก็ออกมาขับวิน ตอนนี้ได้ออกขับวินมาตั้งแต่ ปี สี่หนึ่งนะปีสี่หนึ่งนานแล้วนะฮะ คือ ตอนนี้ก็ไม่ใช่หนุ่มโสดนะฮะ มีลูกแล้วหนึ่งคนเจ้าเบสก็คือตามรูปเลย ก่อนที่แกจะมาเดินสายเนี่ยคือแกก็เล่นปกตินะก็คือเดินสายแต่ว่ายังไม่ได้จัด เหมือนสมัยนี้ แกก็ถูกพี่น้องชักชวนมาว่าเออตอนนี้เลทสี่สิบมันแรงนี่สี่สิบเขากำลังนิยมกันเยอะ วันนี้คนแข็งแรงกันเยอะ คนอายุสี่สิบเนี่ยก็ชวนแกไปเล่น ทีมที่แกเล่นประจำเลยตอนนี้ก็คือ ทีมลางบัว นะฮะ ก็คือ เล่นกับกับผมบ้างนี่แหละนะฮะ เป็นเป็นเป็น ทีมลางบัว แล้วก็ สลักลอยแก้วโอ่งสายเดี่ยว สุเนศฟิล์ม สุเนศฟิล์มนี่น่าจะเป็นสมัยก่อนนะฮะที่แกเคยเล่นให้ แกตอนก่อนแกเดินสายกับสุเนศฟิล์มเลย แล้วก็ทีมธนานันท์ แล้วก็ของพี่ยันสอบุญช่วย ตอนนี้แกก็ คล้ายๆว่าจะเป็นเด็กในสังกัดของพี่ไหวฮะ ตอนนี้ก็คือแกก็จะเป็นลูกรักของพี่ไหว ตอนนี้แกมีอาการบาดเจ็บ ก็หายหายเจ็บๆอยู่อย่างนี้นะฮะ คือเลิกเล่นมาแล้วสองปีนะ เลิกเล่นมาแล้วสองปีก็ยังมีอาการให้ยัง ถ้าเกิดว่าไม่ยืดยืดหรือวอร์มไม่พอเนี่ย คือชัยยันเนี่ยเวลาเขาจะไปถึงเขาเขาจะเตะบอลเนี่ยเขาจะเป็นคน ไม่ใช่ตรงต่อเวลานะ ไปก่อนเวลาเกือบชั่วโมงเผลอๆชั่วโมงด้วยซ้ำ บางทีคุณเตะสองทุ่มเนี่ยเผลอๆเข้าไปทุ่มทุ่มครึ่งด้วยซ้ำเพราะว่าเขาจะต้องไปมัมมี่ตัวเองเขาจะต้องไปวอร์มต้องไปวอร์มร่างกายเขาจะต้องนวดเขาจะต้องยืดซึ่งมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะเพราะว่าเขารู้ตัวเขาเองว่า ถ้าเจ็บขึ้นมาเนี่ย ผู้รักษาประตูเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันทุกส่วนนะฮะแกก็หยุดเล่นไปสองปีและแกก็ไปดึงกระดูกไปจัดกระดูกไปจับเส้นไปอะไรที่ราชบุรีของแกประจำแล้วก็หมดเงินไปหลาย ตอนนี้ก็สภาพร่างกายตอนนี้แกก็อยู่ในที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ก็ยังมีเจ็บอยู่ถ้าเกิดว่า เอื้อมมากๆเลยเนี่ยก็ หยุดได้เลยล่าสุดนี่แกเตะ ที่ ให้ให้กับสองบุญช่วยที่สนามมิดฟิลด์ เพิ่งแมตช์แรกเองก่อนที่โควิดเนี่ย เจ็บเลยเจ็บต้องเปลี่ยนตัวออก ก็ยังไงก็ ทางรายการต้องขอเป็นกำลังใจให้พี่ติมของเรานะฮะยังไงก็ ก็ดูแลสุขภาพด้วยก็วันนี้มานำเสนอเนี่ยคนแรกของพี่ติมนะฮะชัยยันเชยจิตเรียกใช้ได้นะฮะ สี่สิบห้า ปีอายุนะครับตอนนี้ สี่สิบห้า ปีติดต่อทางรายการได้จะจะชวนเล่นหรืออะไรก็บอกกันไว้นะครับยังไงก็เดี๋ยวพบกับคนต่อไปคนคนแรกก็คือ ชัยยันเชยจิตครับพี่ติมของเราครับผม เอาละครับสวัสดีครับมาพบกับ ช่วงที่สองนะครับกับนักเตะคนที่สอง น้องเปเล่นะครับ ธนภัทรกองทองเอ่อน้องคนนี้ผมได้เคยร่วมงานกับแกมาแล้ว แรกๆก็ยังว่าเราไปเล่นใหม่ๆเราก็ไม่รู้จักกันนะฮะเราก็เป็นคนแก่ที่ไปเล่นกับเขาก็อุ่นใจนะฮะยอมรับว่าอุ่นใจก็คือลูกยิงไกลลูกใกล้โกที่แก ปฏิภาณไหวพริบดีนะฮะน้องคนนี้ตอนนี้แกอายุยี่สิบเจ็ดปี หนุ่มน้อยนะครับเป็นโกมือกาว ก็ทีมประจำอยู่ที่แกเล่นอยู่ประจำเลยตอนนี้ก็คือทีมผู้กองยอดรัก ล่อแร่และน้องมิลิน เอฟ ซี และก็ทีมอลาดินล่าสุดที่ผมได้เคยได้ร่วมงานกับแกเนี่ยฮะส่วนงานอดิเรกของแกนะครับก็เป็นเกี่ยวกับ ขับรถบิ๊กไบค์แกคงมีคลับของแกแหละครับก็ขับรถบิ๊กไบค์ไปตามจังหวัด คือแกเป็นคนหุ่นดีนะฮะรูปร่างสูงขับรถบิ๊กไบค์เท่มากผมเคยเห็นแล้วเท่มากสนามประจำอยู่นะฮะแกที่แกสิงสถิตอยู่เนี่ยก็คือ Area หกสิบเก้า อยู่ตรง หัวมุมหลังศาลพระพรหมนะฮะ Area หกสิบเก้าก็คือเพชรเกษมหกสิบเก้านะครับเข้าไปซ้ายมือสนามอยู่ซ้ายมือเนี่ยแหละฮะ คือแกแกแกแจ้งมาว่าแกบอกว่าเราเป็นเขาเป็นผู้รักษาประตูสายเขียวผู้รักษาประตูสายเขียวนี่ผมไม่ไม่ไม่แน่ใจนะเพราะผม ว่าจะเกี่ยวกับ พลัมเนื้อหรือน่าจะใช่นะแกแกคงไม่ได้ไปเตะบนต้นไม้นะฮะแกก็แกเป็นนักเตะธรรมชาตินะฮะเป็น นักเตะสายเขียว ก่อนลงน่าจะมีนิดนึงนะก็คือปีนต้นไม้นั่นแหละก่อนลงก็ปีนต้นไม้สถิติสวยงามของแกนะครับที่แกเออ ที่เราได้สัมภาษณ์แกมาจาก หลังไมค์นะครับก็คือแกเคยได้คลีนชีท สามลีกซ้อนเลยนะฮะคลีนชีทสามลีกซ้อนไม่ใช่แมตช์ต่อแมตช์นะฮะ คือทัวร์หนึ่งเนี่ยแกได้คลีนชีทคือไม่เสียเลยทั้งทัวร์ และเป็นอย่างเงี้ย สามลีกซ้อนเลยนะต้องยอมรับเลยครับฝีมือตอนนี้คือช่วงแกลุ่งนี้แกลุ่งเลยผมแกเป็นคนแกเป็นเด็กที่สายตาไวนะฮะ แกยอมรับว่าช่วงใกล้ๆเนี่ยไม่ได้กินลูกที่จะกินแกได้ก็คือลูก คัตแบ็กซ้ำ เผลอยิ่งไม่เข้าครั้งแรกด้วยซ้ำอีกทีนี่แหละนั่นน่ะถึงจะต้องเผด็จศึกแกได้นะครับยังไงน้องคนนี้นะครับเรียกตัวได้ ก็ที่พูดพูดไปนี่เราก็ให้ดูรูปกันไปด้วยนะครับว่า แกเป็นใครอะไรยังไงช่วงนี้ แกยอมรับว่าฝีมือดีนะครับยอมนี้ยอมรับเลยครับตอนนี้น้องคนนี้ฝีมือดีมากยังไงก็ฝากน้องคนนี้นะครับเปเล่ ธนภัทรกองทองอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับยังไงก็ รบกวนนะครับขอฝากไว้อีกคนหนึ่งนะครับ ครับสวัสดีครับมาพบกับช่วงที่สามและคนที่สาม เป็นน้องนุชคนสุดท้องในรายการของวันนี้นะครับเจ้าจุ้ย ยศพลจุฑโยธิน อายุยี่สิบสามปีนะครับตอนนี้เล่นบอลเขาบอกว่าเขาเล่นบอลตัวเขาเล่นบอลมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่าเพิ่งจะมาเริ่มเดินสายเนี่ยตอนที่เล่นมหาลัยนี่เอง ก็ เพิ่งมาออกเดินสายจริงๆจังๆเนี่ยนะฮะ ต้นสกัดทีมแรกที่แกเดินสายคือมาดามจอย ผมเคยได้ยินนะทีมมาดามจอยน่าจะน่าจะเป็นไม่แน่ใจเป็นทีมของเปียกหรือเปล่าที่เขาเรียกกันเปียกเปียกหรือเตี้ยเนี่ยนะฮะ แล้วก็ ดี เอ็น เอ แซน แล้วก็เหนือคำบรรยาย ยามาสกิตยามาสกิตเนี่ยตอนแรกว่าเขาเขียนภาษาอังกฤษมาให้ผมเนี่ยผมคิดว่าเป็น ทีมของญี่ปุ่น น่าจะเป็นทีมยามาสกิต น่าจะใช่นะชื่อไทยก็คือยามาสกิตนะรำคาญประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็เพชรกัญญา แล้วก็ P พี เอส Stereo พี เอส Stereo อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะฮะและส่วน ในระดับมหาลัยก็เป็นมหาลัยสวนดุสิต แกก็เล่นมาหลายทีมกันนะฮะ เอ่อน้องเขา ยินดีนะครับที่จะไปทุกทีม ถ้าเรียกแกก็คือ แกเป็นคนน่ารัก คือ ยังเด็กอ่ะมันเด็กมันน่ารักอ่ะนะครับเด็กมันน่ารักก็คือ ทีมที่จะเรียกแกไปได้เนี่ยค่าตัวไม่ต้องนะขอให้มีเบียร์ตั้งให้แกแล้วก็ทัวร์ไหนที่มีพริตตี้สาวๆสวยๆอย่างเงี้ยอย่างในรูปเนี่ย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 อย่างในรูปเนี่ยจะมีสาวๆสวยๆเนี่ยแกชอบ แกเป็นสายปาร์ตี้แกชอบแกครื้นเครงแกชอบอ่ามีมีพริตตี้เมาไม้ได้กินเหล้าหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ ล่าสุดล่าสุดเนี่ยเมาก่อนเล่น ออกมากระโดดต่อยไม่รู้ไปต่อยท่าไหนไปตกไปตกตีนเขาซ้ำเข้า ก็คืออยากจะบีบคอมันมากเลย ไม่ใช่ผมนะฮะคนอื่นเขาเล่าให้ฟัง สโลแกนของแกด้วยนะครับแกแกมีสโลแกนของแกด้วยนะเป็นสโลแกนของแกก็คือยิงตรงรับกระชอกยิงออกปัดเข้า ก็คือไม่ลงหรอกตรง ตรงตรงตรงเป็นตรง คือผมไม่รู้ว่าสโลแกนของแกเนี่ยดูแล้วน่าเชิญชวนแกไปเล่นหรือเปล่าแต่ว่าฝีมือแกโอเคนะครับฝีมือใช้ได้เลยแกเป็นคนรูปร่างสูง โอ้ยังเด็กแต่ว่าอายุยี่สิบสามนี่แต่สูงน่าจะมีหนึ่งร้อยแปดสิบได้ ลูกโด่งนี่นะครับถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย ไม่เข้านะแต่ <laughs> ลูกโด่งของไอ้จุ้ยเนี่ยเข้าได้ ก็คือคือแกมีความสามารถพิเศษลูกโด่งแกสามารถทำเข้าได้แต่ลูกเลียดเนี่ยกินยาก ก็คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าผมพูดผิดหรือแกคิดผิด นะครับ วันนี้ผมก็มีนักเตะสามคนนะครับน้องๆเป็นน้องๆผมเท่านั้นแหละก็ยอมรับว่าแต่ละคนเราก็รู้จักกันนะครับเพราะว่าการที่ผมทำข่าวเกี่ยวกับน้องที่รู้จักกันเนี่ย ข้อมูลมันง่ายซึ่งผมจะพูดจะแซวเนี่ยมันง่าย แล้วก็เดี๋ยวก็ยังไงผมก็จะค่อยๆติดต่อ นักเตะรายอื่นที่เรายังไม่ค่อยรู้จักกันนะครับขอเริ่มต้นจากที่เรารู้จักกันก่อน ผมก็มีนะครับที่ติดต่อไปจากน้องๆ ที่ยังไม่รู้จักนะฮะก็ขอให้แกส่งรายละเอียดมาทาง inbox ก็ถ้าคุณไม่ติดต่อไปเราติดต่อมานะครับก็ผู้สนับสนุนนะครับ ก็เป็น ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับเนี่ยขึ้นตรงนี้ทั้งหมดเลยผู้สนับสนุนของเรานะครับยังไงก็ วันนี้นะครับผมยุ้ย จอดยุ้ยคุยเลอะเทอะก็เป็นเทปที่สาม ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับขอขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วว่าผมก็อาจจะไม่ขอ ไม่ขออะไรเลยจะให้กด sub กด subscribe กดติดตามเพราะว่าผมอยากให้เข้ามาดูและจำผมได้จริงๆแล้วก็ดูด้วยความสุขดูด้วยว่าน้องคนนี้คนนี้คนนี้เคยเห็นเคยเล่นที่ไหนแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาใต้รายการว่า พิธีกรพูดผิดแล้ว น้องคนนี้มันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ผม ยินดีนะครับยินดียอมรับเพราะว่าบางคนนี่ข้อมูลเราไม่ค่อยได้แน่น แต่ว่าก็ขอบคุณน้องๆสามคนนะครับที่ผมโทรไปแล้วขอความร่วมมือและน้องก็ให้รายละเอียดมาด้วย ก็ อี พี ต่อไปนะครับก็ ดูแล้วกันว่าเราจะหานักเตะในตำแหน่งไหนก็บางทีอาจจะคะๆรวมๆกันนะครับ วันนี้ผม ยุ้ย ลางบัว กราบขอสวัสดีครับลาก่อนนะครับสวัสดีครับ